เขียวข้าวไปเลย หนายนับวันทำไง <laughs> นับวันนับว่าไฟอะนับว่าไฟทำไง <laughs> นายขำกันขำ <laughs> <laughs> นายบีบีควายเอ็ดอะบีควายใช่ไหมบีควยเสียงดัง <c oughs> <Inform ations> <c oughs> บีควายเอ็ดทำไงบีควายเอ็ด เคี้ยวข้าวให้หมดปากต้องเดเล่น